อิทธิพลจากพายุเซินกากันบ้างนะคะ ตอนนี้หลายจังหวัดกระทบเยอะเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในภาคอีสานมีน้ำป่าหลากเข้าท่วมหลายจุดจากปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสมด้วยนะคะ ขณะที่ทางชลประทานกำชับทุกจังหวัดให้บริหารจัดการน้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ อำเภอศรีเชียงใหม่โขงเจียมน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลต้องนำเรือท้องแบนออกมาช่วยเหลือชาวบ้าน เพราะว่าทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากน้ำสูงกว่า 2 เมตรค่ะ พืชผลทางการเกษตร มันสำปะหลังนาข้าวยางพาราตอนนี้คือจมอยู่ใต้น้ำแล้วนะคะ ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารไฟดับนานหลายชั่วโมงเลยค่ะมีต้นไม้ป้ายโฆษณาที่หักล้มขวางถนนโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารมีน้ำท่วมขังรถนี่คือไม่สามารถผ่านไปผ่านมาได้แล้วนะคะตอนนี้ทางกู้ภัยกับทางเทศบาลต้องเร่งตัดกิ่งไม้เพื่อเปิดเส้นทางจราจร ขณะที่ถนน4เลนสายมหาสารคามบรบือบ้านไผ่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 เส้นทางหลักที่จะมุ่งหน้าเข้าถนนมิตรภาพตอนนี้มีน้ำท่วมขังยาวกว่า 3 กิโลเมตรเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักหลายชั่วโมงน้ำท่วมขังถนนหลายจุดค่ะโดยเฉพาะหลักกิโลเมตรที่ 57 56 55 ตอนนี้ทางแขวงทางหลวงก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้เส้นทางด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดหนองคายระดับน้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้นต่อเนื่องทางเทศบาลเมืองหนองคายเร่งตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไว้ที่ประตูระบายน้ำซึ่งก็เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงเร่งระบายน้ำออกจากเขตเมืองส่วนประตูระบายน้ำชุมชนวัดธาตุซึ่งเชื่อมลำรางระบายน้ำที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มอีก3เครื่องแล้วนะคะเพื่อที่จะพร่องน้ำจากลำรางให้เหลือน้อยลงค่ะ ไปกันที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายน้ำในแม่น้ำหลายสายปริมาณสูงขึ้นแม่น้ำลาวที่ไหลจากอำเภอเวียงป่าเป้าลงสู่แม่น้ำกกบางจุดเนี่ยล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรตำบลป่าอ้อดอนชัยตำบลท่าสายตำบลบัวสลีนะคะระดับน้ำเนี่ยสูงกว่า1เมตรแล้วตอนนี้เนี่ยที่โรงเรียนต้องปิดโรงเรียนถึง31กรกฎาคมเด็กที่อยู่ในหอพักเนี่ยก็ขอให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านนะคะก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากลับไม่ได้อีกนะคะ
ครับ ทางกรมชลประทานตอนนี้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเลยนะครับหลังจากที่รับนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำชับให้ทุกโครงการชลประทานบริหารจัดการน้ำโดยใช้ระบบชลประทานป้องกันน้ำท่วมที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามระบบชลประทานให้รองรับน้ำอย่างเต็มศักยภาพส่วนพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมซ้ำซากสั่งพร้อมเครื่องสูบน้ำไว้ทุกจุดแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางทุกโครงการชลประทานที่รับผิดชอบให้บริหารจัดการน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ของรูเคิร์ฟอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างมากกว่าความจุของอ่างรวมถึงอ่างเก็บน้ำที่มีพื้นที่รับน้ำฝนขนาดใหญ่ส่วนกรณีอ่างเก็บน้ำที่ต้องพร่องน้ำล่วงหน้าให้ชลประทานที่รับผิดชอบเตือนประชาชนรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับพร่องน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาไว้แล้วและก็ทยอยระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาลงสู่ทะเลอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าจะรับมือกับพายุเซินกาได้ซึ่งปริมาณน้ำที่จะส่งผลให้เอ่อล้นตลิ่งเขื่อนเจ้าพระยาจะต้องมีปริมาณน้ำไหลผ่านถึง 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าขณะนี้นะครับน้ำไหลผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในเกณฑ์ 1,197 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเชื่อว่ารับน้ำได้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกสำหรับลุ่มน้ำยมจะควบคุมปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่จะไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยให้อยู่ในเกณฑ์ไม่เกิน 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เศรษฐกิจในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยครับแต่ว่าในระยะนี้พื้นที่การเกษตรค่อนข้างที่จะได้รับความเสียหาย
ใช่หนักเลย
เยอะอยู่เลยนะฮะ
หนักเลยนะคะสิ่งที่